ประเพณีการบวชนาคเป็นประเพณีในพระพุทธศาสนาที่สืบทอดกันมา อาจถึงพันปี เมื่อลูกชายบ้านไหนมีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ต้องบวชเสียก่อนแล้วจึงทำงานหรือแต่งงาน เป็นความหมายที่ลึกซึ้งว่าถึงเวลาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่จะช่วยตนเองได้ หรือถึงเวลาที่ต้องแยกไปมีครอบครัว การบวชเรียนในพระพุทธศาสนาคือการเรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม ที่พ่อแม่ญาติพี่น้องภูมิใจ เมื่อสึกออกมาเรียกกันว่าทิศ หมายถึงการให้การศึกษาชั้นสูงแก่กุลบุตร เพราะในสมัยโบราณการศึกษาในระดับโรงเรียนไม่มีต้องบวชเท่านั้น จึงจะมีการศึกษาชั้นสูงในการรับราชการหรือประกอบอาชีพอื่นๆ การบวชนาคพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเป็นประเพณีนิยมแต่ละท้องถิ่นที่พัฒนามาอย่างแตกต่าง ไม่มีสิ่งใดผิดไม่มีสิ่งใดถูก พัฒนามาตามสภาพแต่ละท้องถิ่น หรือความพร้อมของครอบครัวของผู้บวช ในสมัยโบราณกว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมามีเพลงเพลงหนึ่งที่ใช้ร้องกันเวลาแห่นาคเข้าวัด โดยนาคจะนั่งอยู่บนคานหามหรือขี่ม้าหรือเดิน แล้วมีชายหญิงล้อมหน้าล้อมหลังเข้าขบวนแห่ว่าเพลงแห่นาค โดยผลัดกันระหว่างชายหญิงไปจนถึงวัด เนื้อเพลงส่วนมากเป็นข้อความเตือนใจให้นาคตั้งใจบวช รักษาศีลภาวนา และบางทีก็ยั่วเย้าเชิงชู้สาวบ้าง เนื้อเพลงของฝ่ายหญิงนอกจากอนุโมทนาในการบวชแล้วมักจะกล่าวเป็นทำนองเตือนไม่ให้พ่อนาคเป็นห่วงคู่รักที่อยู่ข้างหลัง จะรักษาเนื้อรักษาตัวไว้คอยท่า
เขามีเขาก็แห่กันเกลียวสงสารหน้ากำพร้าของข้าองค์เดียวเอ่ยเอ่ย
ที่มาของเพลงแห่นาคของชาวบ้านวังพระธาตุนครไตรตรึง มีเล่นมากว่าร้อยปีเท่าที่สืบค้นได้ การแต่งกายตามสมัยนิยมแต่ละท้องถิ่น มีเนื้อร้องที่น่าสนใจบันทึกดังนี้
บัวจะเถิดนะพ่อนาคา เอ้ยพ่อนาคฉันขาอย่าได้พวักเอ้ยพาวงในเรื่องสีกง สีกาเขาไม่ได้เลี้ยงนาคมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันจะสงวนสวนอ้อยไม่ให้เป็นรอยควายใครฉันจะสงวนสวนพริกก็ไม่ให้นกจิกเอ้ยนกชาย เอ้ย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 
ซึ่งเนื้อความตอนนี้มีความหมายเป็นนัยยะ แสดงถึงการรักษาเนื้อตัวไว้คอยให้พระสึกเพื่อมาแต่งงานกัน
ใครเป็นคู่รักกับของพ่อนาคบ้างให้มาร้องเพลงสั่ง เสียเนื้อพ่อนาคฝันอ่อนจะกอดหมอละเมอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครเป็นคู่รัก ของพ่อนาคบ้างให้มาร้องเพลงสั่ง เสียเนื้อพ่อนาคฝันอ่อนจะกอดหมอนละเมอ
บางตอนอาจมีการร้องแซวหรือร้องให้สนุกสนานตามแบบไทยๆมิใช่หยาบคาย
บ่ายหน้าเข้าวัดนมพัดนมไผ่มาเปิดนมล่อโตเท่าหม้อเท่าไหแล้วใครจะบวชอยู่ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบายหน้าเข้าวัดนมพัดนมไผ่มาเปิดนมรอละโตทมอทหายใครจะบวชได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยพ่อแม่เขามีหรือเขาก็แห่กันเกลียวสงสารหน้ากำพร้าของข้าองค์เดียวเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เพลงแห่นาคแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลจะไม่เหมือนกัน เป็นลักษณะการด้นสดๆเพื่อความสนุกสนานและให้กำลังใจ เตือนสตินาค หรือบางทีเป็นการล้อนาคยั่วนาคให้มีอารมณ์คล้อยตาม เพลงแห่นาคแฝงภูมิปัญญาท้องถิ่นและภูมิปัญญาของชาวบ้านไว้อย่างลึกซึ้งและกลมกลืน
พ่อนาคา บวชได้ บวชไปบวชให้
เพลงแห่นาคหายสาบสูญไปกว่าห้าสิบปีแล้ว
พ่อยาพระวักพ่อเอ๋ยพระวงไอ้ที่ตรง
คงไม่สามารถฟื้นฟูกลับมาเล่นร้องได้อีก คงเป็นเพียงการบันทึกไว้ว่าครั้งหนึ่ง บ้านวังพระธาตุกำแพงเพชร มีเพลงแห่นาคที่ลึกซึ้งและเป็นอมตะ ฝากไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาตีความ หรือทำวิจัยถึงภูมิปัญญาที่ซ่อนอยู่ในเพลงแห่นาคของชาวบ้านวังพระธาตุ
จะชัก
ไว้ท่า
พ่อ
หน้าคิ้วโก่งพ่ออย่าส่ง
เสียใจ เอ่ยเลยเอ่ยเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาพบกับรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะเรายังคงอยู่ที่ตำบลไตตึงซึ่งที่นี่นะคะมีวัฒนธรรมประเพณีมากมายเลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการแสดงพื้นบ้านอย่างวันนี้นะคะเรานำเสนอเรื่องของเพลงแห่นาค ต้องถามนิดนึงค่ะว่าเพลงแห่นาคนี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างคะของตำบลไตตึงนี้
เมื่อครั้ง ปู่ย่าตายายค่ะเขาก็จะเอานาคแห่มาแล้วเขาก็จะร้องร้องเพลงรอบข้างมาเรื่อยค่ะนาคเขาไม่ได้แห่ด้วยรถด้วยอะไรเขาจะแห่ด้วยคันหามค่ะเขาจะเรียกไม้คันหาม แล้วก็ก็ร้องเพลงมาก็เป็นประเพณีที่สนุกสนานมากค่ะ
ค่ะสำหรับเพลงแห่นาคของ ที่บ้านวังพระธาตุนี้นี่เป็นเอกลักษณ์เลยใช่ไหมคะเนื้อร้อง
ก็แต่ก่อนก็เป็นนะคะแต่ก่อนเป็นแต่มาเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะเมื่อก่อนนี้ตั้งแต่ครั้งแม่แก่ตั้งแต่ครั้งยายห้ามเขามีค่ะ
ที่ว่า คุณ แม่เห็นครั้งแรกนี่นานไหมคะนานหรือยัง
ก็อายุประมาณสิบ สองสิบสามอะค่ะที่เห็น
สิบสองสิบสามตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ค่ะตอนนี้เจ็ดสิบหกค่ะ
ก็เกือบ เกือบห้าสิบหกสิบปีนะคะอาจารย์
ค่ะ
แสดงว่านานมากๆเลย
จ้ะ
ค่ะแล้วในปัจจุบันนี้นี่ที่นี่ยังใช้เพลงแห่นาค ยังใช้เพลงแห่นาคที่ได้ได้ร้องเมื่อสักครู่นี้ไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีค่ะค่ะ
ไม่มีเหรอคะ ในส่วนตัวของ ของคุณแม่เองนี่คิดว่าจะมีการฟื้นฟูเพลง ที่ร้องเมื่อสักครู่นี้ให้กลับมา ในปัจจุบันนี้จะทำได้ไหมคะ
ก็อยากจะทำอยากจะให้ร้องอย่างนี้แต่มันไอ้พวกแคนพวกอะไรเข้ามาสตริงอะไรเข้ามาซะแล้วนี้มันก็คงจะสู้เขาไม่ไหวอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างนี้ไม่สนุกเท่าไหร่ ค่ะ
แล้วท่านอื่นมีความเห็นเป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องการฟื้นฟูเพลง
ถ้าเราไม่ร่วมมือร่วมใจกันจริงๆคงจะยาก เพราะสมัยนี้เขานิยมแคนกันอะมันเสียงดังกลบเราหมดเลย สมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่มีแคนไม่มีอะไร เราจะมากันอย่างสนุกสนานแล้วเราก็ร้องเพลงแห่นาคเนี่ยแข่งกันไป
เสียงแคนมันกบเราจะร้องประสานเขามันไม่ได้ไม่ได้ยิน
อ่า ค่ะประสานเสียงอย่างนี้ค่ะถ้า ถ้าเราจะเอาจริงๆเราก็ต้องคนที่เป็นนาคเนี่ยต้องร่วมมือกับเราด้วยแล้วชาวบ้านต้องร่วมมือกับเราด้วยค่ะ
ค่ะและสำหรับชุดที่ได้แสดงเมื่อสักครู่นี้นี่มีกลุ่มอื่นหรือว่าเป็นเด็กรุ่นหลังหรือ มีใครยังทำได้อีกไหมคะนอกจากที่ที่มาแสดงเมื่อเมื่อสักครู่นี้
อ๋อ
ไม่มีแล้วมั้ง
ไม่มีแล้วค่ะ
ยังยังยังไม่มีค่ะ
ไม่เห็นมีใครร้องเลย
ยังไม่มีค่ะชุดนี้เพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มสืบทอดเป็น ครั้งครั้งแรกแหละค่ะเพราะว่าเราเพิ่งค้นเจอค่ะ
อาจารย์มีความเห็นว่ายังไงบ้างคะ
สำหรับเพลงแห่นาคเลยนะครับ ซึ่งได้ทราบจากแม่เสนอว่าได้สาบสูญไป หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราจะฟื้นฟูเนี่ยคงจะลำบากนะครับ
จ้ะ
เพียงแต่ว่าขณะนี้เราอนุรักษ์
จ้ะ ค่ะค่ะ
รักษาไว้เก็บไว้ใน
ค่ะ
ของเรื่องของวิทยาศาสตร์ให้มันดูดี
ค่ะ
สามารถเอาค้นได้ ผมอาจจะเอาใส่ลงไปในอินเทอร์เน็ตว่า ขณะนี้ ที่บ้านวังพระธาตุเนี่ยมีสิ่งเหล่านี้อยู่มีเพลง มีเพลงแห่นาคอยู่นะครับที่จะนำนาคเข้ามาเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเป็นลักษณะของสตริงไปหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราตรงนี้เรารักษาตรงนี้ไว้ได้เนี่ยก็หมายความว่า เราจะสามารถอนุรักษ์ให้คนรุ่นหลังรู้ว่า ครั้งหนึ่งเคยมีแต่เราจะหวังว่าจะให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันคงไม่ได้แล้วขณะนี้
ไม่ได้แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วในเพลงแห่นาคนี่จะมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างคะ
ส่วนมากจะสั่งสอนอบรมนาคนะคะ
ค่ะ
อ่าเราจะบอกให้นาคเนี่ยระวังระมัดระวังตัวตอนเวลาบวชเป็นพระอ่าสีกาเนี่ยอย่าไปยุ่งอ่า
ค่ะ แล้วสุดท้ายนี้คงต้องให้อาจารย์แล้วก็ทั้งสามท่านนี้ช่วยฝากข้อคิดในเรื่องของเพลงแห่นาคด้วยค่ะ ค่ะ เริ่มจากคุณครูก่อนค่ะ
ค่ะก็จะขอฝากนะคะเพลงพื้นไอเพลงแห่นาคนี้ไว้นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นเพลงที่เก่าแก่ซึ่งเราเดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วก็อยากจะให้ชนรุ่นหลังเนี่ยช่วยจดจำและนำไปเผยแพร่ด้วย ค่ะ
ค่ะ ทางด้านคุณยาย
ก็เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉันก็เช่นเดียวกันนะคะอยากจะ
หนูพูด
ให้ไว้ก็อย่างอาจารย์ว่าเนี่ยคงจะไม่ได้แต่จะได้ไว้ก็แต่เนื้อเพลงว่าเขาร้องแบบนี้เขาทำอย่างนี้คนโบราณเขาจะเรียบร้อยค่ะเขาจะเดินเรียบร้อย ฉันก็ชอบมารยาทไอ้เรื่องการบวชพระ จะมาเต้นอย่างแคนอย่างคืนฉันคนเก่าไม่ชอบ
ค่ะ ทางด้านอาจารย์คะ
ค่ะ
ครับมรดกวัฒนธรรมชุดนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่าสูงค่ามากนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า ในเนื้อร้องในทำนองที่เราฟังเนี่ยมัน น่าสนใจแล้วก็ให้อารมณ์ความรู้สึก
ค่ะ ค่ะ
คำสั่งสอน
ค่ะ
นาค ว่าเขาบวชแล้วเขาจะได้อะไรบ้างเขาจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ยมันจะสอนเสร็จตั้งแต่ออกจากบ้านมาจนถึงโบสถ์
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตรงนี้ฮะเป็นสิ่งที่
ค่ะ
มันหายไปได้อย่างไรเรายังสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้ามันหายไปแล้วขณะนี้เราก็ลองฟื้นฟูลองลองเผยแพร่ดูนะครับเผื่อใครที่อยากจะทำละเอียดอย่างนี้สนใจอย่างนี้ลองเอาไปบวชดูนะบวชด้วยวิธีการโบราณจริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คงจะได้อานิสงส์มาก
ค่ะ
มากกว่าปัจจุบัน
ค่ะ
นึกแล้วก็น่าเสียดายนะคะ อาจารย์กว่าจะแต่งมาได้แต่ละเพลงนี่ค่อนข้างจะยาก
ค่ะ
ศิลปะการแสดงแบบที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้ ปัจจุบันก็หาดูได้ยากแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อยากให้คุณผู้ชมนั้น ถึงจะถึงจะไม่ได้มีการสืบทอดนะคะ แต่ก็ยังคงอนุรักษ์ไว้ก็ยังดีนะคะอาจารย์ หรือว่าถ้าใครสนใจอยากจะใช้เพลงแห่นาคอย่างโบราณนี้ก็สามารถมาติดต่อได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ติดต่อได้ที่ไหนคะ
ที่บ้านแม่เสนอนะคะ
ที่
บ้านแม่เสนอ บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
อ่าบ้านเลขที่สองเจ็ดหมู่สี่ตำบลไตตึงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะช่วยส่งเสริมหรือว่าอนุรักษ์เพลงแห่นาคแบบโบราณแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่คุณครูได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นี่ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่มาร่วมแสดงศิลปะพื้นบ้านที่หาดูได้ยากแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ชม แล้วก็รวมไปถึงถ่ายทอดให้คนรุ่นใหม่ได้ศึกษากันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมก็หมดลงแล้ว คงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ ในสัปดาห์ต่อไปเราจะนำเรื่องใดมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกนั้น ต้องคอยติดตามชมค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ